ครับกลับมาอยู่กับศิลป์สโมสรนะครับยังไม่ทันจะเข้าช่วงหน้าเทศกาลรางวัลหนังสือช่วงปลายปีเลยนะครับเราก็มีข่าวข่าวร้อนๆเกี่ยวกับวงการวรรณกรรมเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะซึ่งต้นปีที่ผ่านมาเราก็มีทั้งเรื่องของเมืองกรุงเทพเมืองหนังสือโลกนะครับแล้วก็เรื่องของรางวัลวรรณกรรมซีไรต์ซึ่งตอนปีนี้นะฮะก็ดูจะคึกคักกว่าปกติเพราะว่าแม้จะเป็นปีของบทกวีซึ่งปกติจะมีคนส่งเข้าประกวดน้อยแต่ว่าปีนี้ก็มีคนส่งเข้าประกวดมากกว่าปกตินะครับแล้วก็มีคำวิจารณ์ถึงคณะกรรมการคัดเลือกด้วยว่ามีบางท่านเอ๊ะเป็นคณะกรรมการได้ยังไงแต่ว่าเรื่องนี้ดูทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยดูจะเป็นเรื่องเล็กไปทันทีครับซึ่งเมื่อเรามาพูดถึงรางวัลวรรณกรรมผ่านแว่นฟ้านะคุณอดิศรซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่
อืม อ่า ครับ ฮะ
ของวงการวรรณกรรมเพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ
เป็นเวทีวรรณกรรมสำหรับการเมืองแต่โดนการเมืองเข้าแทรกแซงซะอย่างนั้น
ใช่ปกติมันก็วรรณกรรมการเมืองโดนการเมืองเข้าแทรกแซงนี้ไม่แปลกเท่าไหร่
ฮะ
กลายเป็นว่าที่ผ่านๆมาปกติการเมืองจะเข้าแทรกแต่ปีนี้การเมืองไม่ได้เข้าแทรกนะคุณอดิศรกลายเป็นว่าจุดยืนทางการเมืองของนักเขียนแต่ละฝ่ายต่างหากที่ทำให้กรรมการผ่านแว่นฟ้าต้องลาออกถึงสิบสี่คนรวมถึงสมาคมนักเขียนด้วยนะฮะซึ่งเป็น
อ่า อ่า เป็นการลาออกแบบยกคณะเลย
ยกคณะเลยครับก็
มันเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนมากปัญหานี่มันคืออะไรเนี่ย
ปัญหาโอ้โหอย่างที่บอกอย่างที่บอกว่าเป็นเพราะว่าจุดยืนที่แตกต่างกันของสำหรับคณะกรรมการบางส่วนนะฮะซึ่งแน่นอนว่าปัญหาส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความขัดแย้งระหว่างคณะกรรมการของสมาคมนักเขียนกับคณะกรรมการของฝ่ายรัฐสภานะครับผมที่นำโดยวาดระวีนะครับคุณวาดระวีคุณไม้หนึ่งกอกุลทีคุณวรพจน์พันพงศ์คุณทองทัศน์เทพารักษ์และคุณวัดวรยางกูล
ฮะ อืม
นะซึ่งโดยข้อเสนอต่างๆที่มีความต้องการเกิดขึ้นเนี่ยก็เพื่อจะยกระดับรางวัลผ่านแว่นฟ้าให้ดูมีเรียกว่าเป็น
อ่า ความเป็นสากลน่าเชื่อถือมากขึ้น
เป็นความเป็นสากลมากขึ้นมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลระดับแสนบาทนะครับมีการเปิดโอกาสให้วรรณกรรมที่ส่งเข้าเนี่ยเป็นเรื่องใหม่เรื่องเก่าก็ได้หรือไม่ได้ผ่านการตีพิมพ์แต่เขียนลง
อืม
Facebook หรือสื่อข่ายออนไลน์อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
อ่า
มีการเปิดเผยชื่อทั้งหมดมีระบบ long list short list แบบเดียวกับซีไรต์
อ่า อ่าแบบสากลแล้วทีนี้
ข้อ ข้อเสนอดีมากข้อเสนอแต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยข้อเสนอเนี่ยมันกลับตกไปนะเพราะว่าด้วยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างจุดยืนคนละฝ่ายระหว่างทั้งนักเขียนของทั้งฝ่ายสมาคมนักเขียนบางบางท่านนะฮะกับคณะกรรมการกลุ่มรัฐสภาทำให้กลายเป็นว่าเรื่องที่ถกเถียงกันในวงการวรรณกรรมเนี่ยในเวทีของคณะกรรมการเนี่ยกลายเป็นเรื่องจุดยืนทางการเมืองแต่ละฝ่ายมากกว่าแล้วก็ทะเลาะกันถึงขนาดมีการไล่กันออกจากห้องประชุมเลยนะคุณอดิศร
ครับ อืม อืม ครับอืม
ขนาดนั้น ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะวรรณกรรมอย่างพานแว่นฟ้าเนี่ยไม่ค่อยเป็นวรรณกรรมที่คนให้ความเชื่อถือนะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยก็รางวัลเนี่ยปกติรางวัลที่หนึ่งที่สองจะต้องมีคนที่ได้เนี่ยจะต้องเป็นพญาอินทรีของคุณจรัญยั่งยืนนะฮะแล้วก็เป็นกรณีฆาตกรรมโต๊ะอิหม่ามสตอปากาเดนะครับของ
ฮะ
คุณสิริวรแก้วการซึ่งตอนนั้นเป็นเรื่องสั้นจะเรื่องนั้นสองเรื่องนี้แต่ว่าถูก รองประธานสภายุคนั้นนะฮะซึ่งเป็นพรรครัฐบาลด้วยมองว่าเอ๊ะอันนี้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐมนตรีว่าเป็นคนทุจริตหรือเปล่าหรืออีกเรื่องหนึ่งมันเรื่องของความรุนแรงที่อาจจะแบบขัดต่อความสัมพันธ์ก็เลยทำให้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นว่าปีนั้นไม่มีรางวัลที่หนึ่งที่สอง
อืม อืม
นะฮะซึ่งต่อมากรณีฆาตกรรมโต๊ะอิหม่ามสตอปากาเดเนี่ยคุณสิริวรก็ได้นำไปเขียนเป็นนวนิยายขนาดยาวนะครับส่งเข้าชิงซีไรต์แล้วก็ได้เข้าชิงถึงรอบสุดท้ายด้วยนะคุณคุณอดิศรก็ถือว่า
อ๋อฮะ ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหามีคุณค่าแน่นอนแต่บังเอิญไปแตะเรื่องการเมือง
คุณค่าเรามีแน่นอนเพราะว่าคน ใช่คุณคุณคิดดูว่าคนอย่างคุณปองพลอดิเรกสารกับคุณนรัตน์พงษ์ไพบูลย์คัดมาเนี่ยก็ต้องถือว่าโอเคมันก็ต้องมีคุณภาพพอสมควรระดับระดับทั้งสองท่านคัดมานะแต่ว่า
อืม อืม ฮะ ครับ
กลายเป็นว่าเอ่อปีนั้นไม่มีผู้ชนะไปนะแล้วก็ทำให้คนเวลาจะส่งรางวัลเข้าชิงราง พานแว่นฟ้าเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหาหรือเปล่ามันจะอึดอัดหรือเปล่ามีคนพยายามเปลี่ยนมาแล้วนะฮะอย่างคุณ จำลองฝั่งชนจิตเนี่ยนักเขียนรุ่นใหญ่เคยพยายามเข้าไปเปลี่ยนรอบหนึ่งปรากฏสุดท้ายสู้แรงต้านกระแสการเมืองไม่ไหวต้องลาออกครับคุณอดิศร
อืม อืม
ประกาศลาออกไป
สุดท้ายความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างอ่าสองขั้วตอนนี้เสื้อเหลืองเสื้อแดงก็ไปถึงวงการวรรณกรรมจนได้
อ่า
อ่า
ใช่แต่จริงๆก็เนี่ยมันก็เคยเกิดเมื่อก่อนเราคงจะต้องมาดูกันว่าสุดท้ายตอนใกล้ๆวันรัฐธรรมนูญที่รางวัลพานแว่นฟ้าจะประกาศเนี่ย
ฮะ อืม
จะกลายเป็นว่าพานแว่นฟ้าจะกลายเป็นตัวแทนของกระบอกเสียงข้างไหนหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกวรรณกรรมเนี่ยก็เป็นมันคนอ่านวรรณกรรมกรรมการกรรมการกรรมมันก็มีจุดยืนอยู่แล้วล่ะว่าเขาต้องการจะเลือกแบบไหนเข้ามาคุณอดิศรครับ
อืม อืม อ่า ฮะ ครับก็ซึ่งในถ้าปอดในวงการภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยอ่าไม่ใช่วงการวรรณกรรมต่างประเทศอ่าก็เรื่องของการเมืองเนี่ยมันมันก็เข้าถึงทุกวงการอยู่แล้วอย่างเช่นถ้าเราดูที่เรียกว่าอ่ารางวัลเกี่ยวกับวรรณกรรมอันหนึ่งของโลกนะที่มีเสียงที่สุดอย่างโนเบลเนี่ยก็มีเรื่องของการอิทธิพลที่นอกเหนือจากผลงานมันมีผลต่อการตัดสินเหมือนกันนะฮะถ้าเราก็ต้องยอมรับว่าคนที่ได้รางวัลวรรณกรรมโนเบล
วรรณกรรมต่างประเทศอ่า อืม
ด้านวรรณกรรมเนี่ยก็คือเก่งๆทั้งนั้นนะแต่ถ้ามาดูรายชื่อของคนที่ไม่เคยได้เนี่ยอย่างมาร์คทเวนเจมส์จอยเอมิลโซล่า
อืม ระดับคลาสสิกทั้งนั้น
อันตันเชคอฟลีโอทอลสตอยพวกนี้ไม่ก็ไม่เคยได้เลยส่วนหนึ่งก็มันมาจากเรื่องของเหตุผลทางการเมืองเหมือนกันอย่าง
อืม
ประเทศที่ให้รางวัลโนเบลก็คือสวีเดนเนี่ยมีความขัดแย้งกับรัสเซีย
อืม
ก็เป็นผลให้เชคอฟกับเลโอทอลสตอยไม่เคยได้ซึ่งในปีแรกที่ทอลสตอยเข้าชิงเนี่ย อ่าพอผลออกมาว่าเขาเขาแพ้ให้กับงานเขียนที่ด้อยกว่านักเขียนของสวีเดนสี่สิบรายเขียนจดหมายเปิดผนึกลงลายเซ็นไปยกย่องงานของโทลสตอยแล้วบอกว่าความเห็นของโนเบลก็แค่กลุ่มกรรมการกลุ่มหนึ่งไม่ได้เป็นการแสดงความเห็นของ
ครับ ตัดสินอะไรเลย
ของของสาธารณชน
ครับ
อ่าซึ่ง การ อ่าโนเบลเนี่ยก็ถูกว่าพูดถึงว่ามีการแทรกแซงหลายอย่างเช่นไม่ค่อยให้รางวัลกับนักเขียนที่แหวกขนบอย่างมาร์คทเวนเนี่ยก็ไม่ได้ไปหรือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติกับใน
Adventure tales he read,
ประเทศยุโรปมากกว่าซึ่งในประเทศในนอกยุโรปไม่
he discovered a way to escape from the poor house,
ค่อยรับรางวัลมากนัก ซึ่ง
อืม
poor country,
ถ้าดูเอาง่ายๆเลยนักเขียน ของสวีเดนเนี่ยได้รางวัลรวมกันเนี่ย
and the poor reality in which he lived,
เยอะกว่านักเขียนเอเชียรวมกันซะอีก
and to journey to
ซึ่งปัจจุบันนี้
อ๋อ
wonderful,
แม้แต่ปีล่าสุดฮะที่มู่เหยียนนัก
ครับ
mesmerizing places,
เขียนจีนได้รับรางวัลไปก็มองว่ามีเรื่องของ การเมืองเหมือนกันก็เพราะว่า
people with the most beautiful things and the most surprising things,
เป็นการให้นักเขียนที่ค่อนข้างไม่ได้ รับเป็นการยอมรับในจีนมากนะเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานให้รัฐบาล
where every day and every night
อืม
จีนด้วย
brought a more
ซึ่งก็นี่ก็เป็น
อืม
intense, more thrilling,
เหตุผลว่าเออ
ครับ
แม้แต่ในรางวัลโนเบลเองก็ยังมีเรื่องของ
unusual that
ก็ยังมี
การเมืองเข้ามา
defy,
นะแต่ว่า
ด้วย
that defy all pronunciation.
จริงๆก็ไม่เคยมี ความขัดแย้งถึงขนาดกรณีอย่างเมืองไทยใช่ไหม
ของเมืองไทยนี่ค่อนข้างชัดเจนเลยมีการแบบแบ่งขั้วฮะก็ต้องติดตามต่อไปครับ
ใช่ที่เราก็ติดตามกันต่อไปนะฮะซึ่งอันนี้เราก็เรื่องคุยกันเรื่องหนักกันมาทั้งทั้งสองเบรกนะแต่ช่วงท้ายเรามาปิดท้ายกันด้วยเรื่องของการจากไปของคนที่อยู่ในความทรงจำดีกว่านะเป็นนัก
ฮะ อ่า
animator ซึ่งใครเคยดูซินแบดเคยดูคนแกะทองคำเนี่ยคุณรู้จักนะคุณอิสรใครฮะ
อ่า เฮเลแฮร์รี่เฮาเซนฮะถ้าพูดถึงชื่อคนนี้คนดูหนังรุ่นใหม่จะไม่คุ้นเคยแต่ว่าหนังสิบเจ็ดเรื่องที่เขาสร้างเนี่ยมีอิทธิพลต่อคนทำหนังยุคนี้มากเด็กที่โตมากับเขาทั้งสตีเวนสปิลเบิร์กอ่าทั้งทิมเบอร์ตันปีเตอร์แจ็คสันจอร์จลูคัสเนี่ยงานอลังการที่เราดูของเราของเขาทุกวันเนี่ยก็คือมันได้แรงบันดาลใจมาจากแฮร์รี่เฮาเซนทั้งนั้นซึ่งเขาเป็นคนที่ผลิตเขาเรียกว่าเทคนิคเขาเรียกว่า
อืม
Dynamation
ครับผม
เป็นการเอาเอาภาพอย่างคนวิ่งเนี้ยเขาถ่ายไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็มาเป็นฉากหลังแล้วเอาพวกโมเดลที่เขาไว้เนี่ย
อืม
มาเอาไว้
Shoots live action first.
อยู่ข้างหน้าเป็น foreground background
Project one frame at a
อื
ก็ทำให้
ม
In front of that, he would put a camera.
สอง ฉากเนี่ยคนกับตุ๊กตาเนี่ยอยู่ในเฟรมเดียวกัน
Then
ได้
he'd put his animation table, and
อ่าก็เหมือน เหมือนเห็นสัตว์ประหลาด
ดูเหมือนจริง
then
จริง
ใช่ซึ่งเทคนิค
he would take a
เนี้ยก็เอามาใช้ในหนังหลายหลายของทั่วโลกเลยอย่างหนังก็อดซิลล่าของญี่ปุ่นก็ได้เทคนิคนั้นมาใช้แม้แต่ในเมืองไทยเราเองหนังจักรจักรวงวงเนี่ย
ๆครับ
ก็เอามาใช้เหมือนกัน
ของไทย อืม
อ่าซึ่ง การจากไปของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเป็นผู้บุกเบิก
อืม
การสร้างหนังแนวแนวจินตนาการให้กับอ่าอย่างน้าผีเนี่ย เนี่ยเป็นการใช้คนกับอ่าตัวละครเนี่ยมาร่วมในในเรื่องเดียวกันได้ฮะ
เฟรมเดียวกัน นะฮะซึ่งก็แน่นอนนะว่าก็อาจจะเป็นเหมือนการปิดยุคเรื่องของเทคนิค เก่าๆเขายังเก่าแบบนี้ไปแล้วเลยนะฮะซึ่งพร้อมกับการจากไปเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็เราก็อาจจะคงอยู่ในความทรงจำนะของใครละคน
อืม อ่า สื่อในความทรงจำก็คงทุกวันนี้โอเคเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะพัฒนาขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ต่าง ที่เขาเป็นเทคโนโลยีเก่ามันอาจจะมีมากกว่าคือเรื่องของจิตวิญญาณของคนทำเรื่องไอเดียอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่สามารถศึกษาได้ต่อไปในอนาคต
อืม ใช่ครับก็ก็นะก็ฝากไว้ให้พวกเราได้จดจำกันนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของแรงบันดาลใจนักแอนิเมเตอร์หลายคนนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการสโมสรวันศุกร์แบบนี้นะครับซึ่งเราก็จะพยายามหาเรื่องราวสนุกสนานแล้วก็เรื่องประเด็นที่เกิดขึ้นในแวดรอบสัปดาห์เนี่ยมาพูดคุยกันเป็นประจำทุกวันครับสำหรับวันนี้นะฮะผมและคุณอดิศรเราทั้งสองคนคงต้องลาไปก่อนแล้วครับเราหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ